เพลงสุดท้ายนะครับ รักโอ้แม่นานแล้วนะหลายเพลงแล้วนะเพลินนะสิเพลินเพลิน ขอบคุณครับรักเก่าข้างกองฟางฮะ อย่าเพลินสิอย่าเพลิน ขอบคุณครับ เรา ขอบคุณครับ รักเก่า เมื่อครั้งก่อนเคยอ่อนอ่อนที่ข้างกองฟ้า สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบ ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่ ซะแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนทางบ้านเคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่ ลืม ยังดูดดื่มสวัสดี ชัด เคยหอมข้าวต้มมา ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่ายายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยน้องคอยข้า ไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบไปแล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอง แม่ผอมลงแล้ว รักเก่ายายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่าข้าวต้มมัดด้วยนะฮะ ขอเพลงให้แม่ด้วยนะไม่ทันแล้วแม่ ไม่ทันแล้ว
โอเคครับเสียงดังๆอีกครั้งให้กับคุณไรอันหน่อยครับ ช่วงนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะได้คุยกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตได้ถ่ายรูปร่วมกันกับแม่ๆสักนิดหนึ่งครับในเชิญคุณไรอันด้านหน้าได้เลยครับ
โอเคฮะ
โอเคแม่ๆพร้อมนะครับ
ผมขออนุญาตทุกคนนะครับขออนุญาตดึงกางเกงทีหนึ่งครับ
<laughs>
ว่าข้างหนึ่งโทรศัพท์ข้างหนึ่งเงินมันร่วงครับ
โอเคนะคะรอยยิ้มจงมาค่ะเตรียมรอยยิ้มนะคะตอนนี้แสงทุกอย่างคือพร้อมมากๆนะคะ ตรงนี้คือสวยมากเลยค่ะทุกคนด้านล่างออร่ามาก
แม่แม่พร้อมนะฮะรอยยิ้มมาได้เลยนะครับ สุขภาพฟันดีเห็นฟัน14ซี่ครับพร้อม
14เองเหรอคะ
14เลยเหรอพี่
ครับ
<laughs> ไม่ได้32ใช่ไหมคะ
ทุกคน1 2 3
เน่ เอาเสียงมาอีกรอบได้ไหมคะ
วัยรุ่นโคราชขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
อีกรูปหนึ่งนะคะคนรวยโคราชขอเสียงหน่อยแล้ว
โอเค
สุดปัง
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวในโอกาสนี้เรียนเชิญสปอนเซอร์ครับได้เก็บร่วมบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันกับน้องไรอันนะครับเรียนเชิญสปอนเซอร์ครับ
10 ท่านเลยนะคะ
เรียนเชิญท่านครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
เชิญทั้ง 10 ท่านเลยนะคะ
เชิญบนเวทีทั้ง 10 ท่านนะครับเชิญนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขด้วยกันนะฮะในการต้อนรับนะครับเขาเรียกว่าจุลศักราชใหม่นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการวันนี้เราก็มาเอาฤกษ์เอาชัยด้วย ความหล่อและความไพเราะนะครับของน้องไรอันนะครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
คือต้องบอกก่อนว่า ร้องสดเพราะมากคือในทีวีก็เพราะแล้ววันนี้ก็คือเพราะกว่าเดิมนะคะก็เรียกว่าใครที่ได้เจอตัวจริงของน้องโปรดติดตามต่อเรื่อยๆนะคะบางท่านอาจจะเจอกันเป็นวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เห็นน้องได้ร้องเพลงเพราะขนาดนี้ก็อยากติดตามนะคะยังหนุ่มยังแน่นอยู่ด้วยค่ะพี่ทอม
ครับผม
ไม่แน่ใจครบ10ท่านหรือยังคะตอนนี้
ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับสปอนเซอร์ของเรานะฮะ
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณท่านด้วยนะครับวันนี้ได้มาร่วมส่งความรักให้กับน้องไรอันนะครับกับพวกเราทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โหนะคะก็นี่ก็คืออีกหนึ่งความน่ารักนะคะของน้องไรอันนะคะที่มามอบความสุขให้
โอเค ช่วงนี้ให้น้องได้จิบน้ำสักนิดหนึ่งน้องปัญหา
เดี๋ยว
ขอให้น้องได้จิบน้ำสักนิดก่อนที่จะมาพูดคุยกันนะฮะ
<laughs>
ครับ
โอเค แม่อยากฟังเพลงต่อไหมครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟังนะฮะ
เอาใจเย็น
โอเคครับ
อะไรอ่ะเขาอยากฟังน้อง นี่คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือเป็นแม่แม่ FC หลานย่าโม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับการมาเมืองย่าโม
ครับที่นี่น่าจะมาเป็นครั้งที่สองเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะใช่ไหมสี่เหรอที่เนี่ยนะ
อุ้ย
Terminal นะ
อ่ะ
สอง
สองครั้งที่สอง
เทอร์มินอลสอง
ครับผมครั้งแรกมาในงานวัดฮะ
แต่ ครับใช่ครับ
ไปแล้วนะคะ
ประมาณนี้ฮะแล้วโอ้ยังเรียกว่าต้อนรับยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับผมก็ผูกใจแล้วก็ดีใจด้วยนะที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้ความสุขกลับบ้านไปด้วยวันนี้นะครับมาช้อปปิ้งมาดูของกินมาอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อยากให้น้องไรอันได้อวยพรปีใหม่สักนิดหนึ่งครับ
โอ้ย ก็คือต้องสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองครับเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอบอ้อมไปด้วยความรักความเมตตาครับขอบคุณครับ
สาธุโอ้ยเสียงเขาคือแบบว่าไอ้นี้อยู่นะสะกดจิตเราอยู่นะ
อันนี้จริงๆเลยเสียงแบบว่ามนต์สะกดมากๆอ่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับช่องทางการติดตามครับ
ครับผมช่องทางการติดตามนะครับ Instagram ก็เป็น ryan ครับผม7ตัวนะฮะแล้วก็ Facebook ก็เป็นกาบดิจำปาสิงห์ครับภาษาไทยได้เลยครับ ทุกแพลตฟอร์มที่ไม่มีเขาเรียกว่าสีฟ้าติ๊กถูกข้างหลังแล้วก็แม่ๆง่ายๆคือปลอมนะครับที่เหลือจริงหมดเลยที่เป็นติ๊กถูกคือจริงนะฮะแล้วก็ผลงานก็เพลงใหม่ตอนนี้ ยังครับ ยังไม่มีฮะ
จะมีเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ใกล้ใกล้ครับใกล้อยู่ครับกำลังคุยกันอยู่ครับใช่ครับแล้วก็ส่วนเรื่องของละครก็เพื่อนๆบอกว่าใกล้แล้วเหมือนกันนะครับน่าจะช่วงกลางปีนะครับรอติดตามช่องเวิร์คพอยต์ 23นะครับผม
โอเคเสียงปรบมือในอีกครั้งให้กับน้องไรอันด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณครับ
report
ไม่ใช่
กดติดตาม
กดติดตาม
กด repost
โอ repost
รีโพ ส
นะฮะใครที่ชื่นชอบก็ไปกด repost ได้ในทุกช่องทางสนับสนุนศิลปินที่เราชื่นชอบถ้าหากวันนี้มีความสุขเสียงดังๆอีกครั้งให้กับน้องไรอัน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
โอ้สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
เช่นกันครับ
เรียกว่านะคะน้องมาสร้างความสุขให้กับแม่ๆทุกท่านจริงๆยิ้มแบบ ทั้งยิ้มด้วยแววตา